สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่บ้านปิดเทอมช่วงโควิด อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รักษาระยะห่าง ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาออกข้างนอก แล้วก็กลับมาแล้วอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายตลอดเวลานะคะ เด็กๆ ช่วงนี้ คุณครูมีคลิปมาฝากเด็กๆ ในระหว่างที่เราปิดเรียนเฉพาะกิจการนะคะ เป็นคลิปที่น่าสนใจเด็กๆ เข้าไปติดตามได้เลยค่ะ
การหาพื้นที่ของรูปวงกลมตอนที่สอง สวัสดีครับกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหาพื้นที่ของรูปวงกลมตอนที่สองไปพร้อมๆกับวินและคุณพ่อของวิน จะสนุกสนานขนาดไหนนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ คุณพ่อครับขอโทษนะครับรบกวนเวลาคุณพ่อหรือเปล่าครับ ไม่เลยวินมีอะไรหรือเปล่าลูก ผมทำการบ้านเรื่องการหาพื้นที่ของรูปวงกลมไม่ได้อะครับ อ้าวเรื่องนี้พ่อเคยสอนลูกไปแล้วนี่ยังจำได้หรือเปล่าว่าจากสูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับ ผลคูณระหว่างค่าพาย คูณกับความยาวของรัศมียกกำลังสองหรือพาย r ยกกำลังสอง ครับคุณพ่อผมจำสูตรได้ครับแต่คราวนี้รูปวงกลมไม่มีรัศมีมาให้อะครับเขามีแต่เส้นผ่านศูนย์กลางมาให้ ผมเลยไม่รู้ว่าจะหาพื้นที่อย่างไรครับ รัศมีนี่นะลูกมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลม ดูพิซซ่าในถาดนี้สิลูก ถ้าพ่อตัดแบบนี้ก็จะเป็นรัศมีใช่ไหม แต่ถ้าพ่อตัดต่อไปอีกก็จะกลายเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็แสดงว่ารัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเสมอนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองก็จะมีค่าเท่ากับรัศมี เราลองมาหาพื้นที่ของพิซซ่ารูปวงกลมนี้กันดูนะลูก จากพิซซ่ามีเส้นผ่านศูนย์กลาง หกจุดแปด เซนติเมตรกำหนดให้ค่าพายประมาณเศษ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางมีค่าเท่ากับ หกจุดแปด หารด้วยสอง เท่ากับ สามจุดสี่ เซนติเมตร จากสูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับผลคูณระหว่างค่าพายคูณกับความยาวของรัศมียกกำลังสองหรือพาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ของรูปวงกลมจะประมาณเศษ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร เท่ากับ สามสิบหกจุดสามสาม ตารางเซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปวงกลมประมาณ สามสิบหกจุดสามสาม ตารางเซนติเมตร เอาละทีนี้ตาวินแล้วลองหาพื้นที่ของรูปวงกลมในรูปนี้ให้พ่อดูหน่อยสิ พ่อให้เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับเก้าเซนติเมตรและกำหนดให้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ครับ ต้องเริ่มจากการหารัศมีก่อนเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองเท่ากับเก้าหารด้วยสองเท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตร จากสูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ของรูปวงกลมจะประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร เท่ากับ หกสิบสามจุดห้าแปดห้า ตารางเซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปวงกลมประมาณ หกสิบสามจุดห้าแปดห้า ตารางเซนติเมตร ถูกต้องไหมครับพ่อ ถูกต้องลูก เราไปทำกิจกรรมทบทวนความเข้าใจเพิ่มเติมกันดีกว่านะวิน ครับคุณพ่อ เพื่อนๆก็ไปทำกิจกรรมพร้อมๆกับวินเลยนะครับ ให้น้องๆจงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องครับ ข้อหนึ่ง จงหาพื้นที่ของรูปวงกลมต่อไปนี้ กำหนดให้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ กิจกรรมไม่ยากใช่ไหมลูก ใช่ครับ ดีมากเลยลูก ไหนวินทำโจทย์ให้พ่อดูอีกสักข้อหน่อยสิลูก ถ้าพ่อให้วินเขียนรูปวงกลมและหาพื้นที่ของรูปวงกลมด้วย โดยรูปวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสอง เซนติเมตร และกำหนดให้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ได้เลยครับ จากโจทย์ที่พ่อให้เขียนวงกลมก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสอง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นรัศมียาว สิบสอง เซนติเมตร หารด้วย สอง เท่ากับ หก เซนติเมตร จากสูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ของรูปวงกลมจะประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หก เซนติเมตร คูณ หก เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์สี่ ตารางเซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปวงกลมประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์สี่ ตารางเซนติเมตรครับ ใช่แล้วลูก ทีนี้วินคงเข้าใจเรื่องการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเป็นอย่างดีแล้ว คงทำการบ้านได้แล้วสินะลูก ครับครับ ได้แล้วครับคุณพ่อ ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การหาพื้นที่ของรูปวงกลมที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ เราไปสรุปเนื้อหากันดีกว่านะครับ เราสามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้จากสูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับผลคูณระหว่างพายคูณกับความยาวของรัศมียกกำลังสองหรือพาย r ยกกำลังสอง โดยจะกำหนดให้ค่าพายประมาณเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือกำหนดให้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เมื่อกำหนดความยาวของรัศมีให้ก็สามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้ หรือถ้ากำหนดความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลม เราสามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้โดยนำความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองก็จะได้รัศมี แล้วนำรัศมีที่ได้ไปแทนในสูตรก็จะหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้แล้วครับ ก่อนหมดเวลากันไปในวันนี้เราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวทดสอบความเข้าใจกันดีกว่านะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง รูปวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสองจุดหก เซนติเมตร จะมีพื้นที่เท่าไร กำหนดให้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับน้องๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็อย่าลืมเปิดดูซ้ำๆทบทวนบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้น และคุณครูมีแบบฝึกหัดให้หนูได้ทดลองทำและถ่ายรูปส่งผลงานมาอวดคุณครูที่ Facebook หรือ ไลน์ กลุ่มนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ